สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่คมชัดลึกเม้น
เม้นเมาส์ค่ะ
เมาส์เอาละค่ะวันนี้เราก็สองคนนะคะ มาประจำตำแหน่งทุกวันอยู่แล้วนะคะ จันทร์ถึงศุกร์แต่เราก็จะอยู่วันจันทร์วันพุธที่พี่จะเจอเพน
เจอกับชายเจอกับพี่แป๋ว
วันนี้เราก็มีเรื่องราวที่มาอัปเดตท่านผู้ชมอย่างมากมายเลยนะคะ เพราะว่าต้นสัปดาห์ก็มีเรื่องราวในวงการบันเทิงให้เราได้พูดคุย แล้วก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะน้องเพน
ใช่แต่ก่อนเข้าเรื่องเนี่ยขอแซวพี่แป๋วก่อนได้ไหม
เอาเลยน้องเพนจัดเต็มมาเลยพี่อย่าพร้อมตลอด
วันนี้พี่แป๋วปากแดงไปเปล่าอ่ะ
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวไม่แดงเดี๋ยวไม่แรงเท่าน้องเพนสวยสู้เพนไม่ได้พี่ก็
เอาละ
drop มาสิ
เอาละค่ะ
ไม่ได้หรอกเพราะว่าจากกระสาวสวยนี่เราต้องแบบน้อยไม่ได้ต้องเยอะเยอะ
อ๋อแต่เพนว่าเบาไปนะต้องแดงกว่านี้นะ
เอาเลยอย่างนี้
เบาไปเบาไป
ยังแบบ คราวหน้าพุธหน้าเจอกัน
โอเค
จะให้แดงกว่านี้ไปอีกค่ะอย่างที่บอกไว้นะคะ
โอเคโอเค
ว่าวันนี้เรามีเรื่องราวที่จะมาอัปเดตให้ผู้ชมอย่างมากมายต้นสัปดาห์ก็มีข่าวฮอต
ค่ะ เยอะนะคะพี่แป๋วข่าวอาจจะเป็นเพราะว่าเราหยุดไปเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าหรือมันก็เลยมันอั้นไว้พี่แป๋ว
ข่าวแรง ด้วย อาจจะ อั้นหรือเปล่าหรือว่าเรื่องราวในวงการบันเทิงมันก็มีแบบให้แบบติดตามกันอย่างทุกวันอยู่แล้ว
เออ อืมใช่ค่ะ
เรื่องที่ยังต้องติดตามกันอีกก็คือเรื่องของฮาร์วาร์ดหวังก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะท่านผู้ชมนักข่าวอย่างเราก็ต้องไปสืบสอบค้นหามาให้จนได้เหนื่อยนะเนี่ย
ต่อเนื่องเลย ยังไม่จบ <laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ก็ต้องตามติดนะคะ
ใช่ไหมฮาร์วาร์ดหวัง จะมีอะไรกันจะไปทำแท้งหรือว่าอะไรก็เกี่ยวกับเราอีกดูสิเอาละค่ะ
ก็เป็นข่าวก็เกี่ยวกับเราใครจะแต่งงานจะเลิกกันจะอะไรก็เกี่ยวกับเรา
ใช่เอ๊ะเราเริ่มแบบวุ่นวายเรื่องของชาวบ้านกันมากเกินไปนะเพน
<chuckles> ใช่ค่ะใช่อ่ะพี่แป๋วมาเริ่มเลยดีกว่า
เริ่มมาเลยใช่ข่าวเราเยอะข่าวเราเยอะใช่
อัปเดตอัปเดตอัปเดตใช่ใช่
อ่ะฮาวเวิร์ดหวัง
ค่ะ
ล่าสุดเลยวันนี้ก็คือมีข่าวติดตามกันตอนที่กันที่บชน.ก็คือมีนักข่าวไปตามทางตำรวจว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างปัจจุบันที่ข่าวคราวของฮาวเวิร์ดหวังกับหมวยแม็กซิมเป็นยังไงบ้างก็คือทางตำรวจก็บอกแล้วนะคะว่ามีการให้หมวยนะมาพูดคุยให้ปากคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วหมวยก็ยอมรับแล้วว่ามีการไปทำแท้งจริง
อ่า อืม ใช่ค่ะ อืม อืมเพราะว่าการทำแท้งเนี่ยผิดกฎหมายอืม
ผิดกฎหมายใช่ก็คือต้องโดนดำเนินคดีทีนี้
ใช่ค่ะ
ทางตำรวจก็บอกว่าคือตอนนี้คือจะต้องให้ทางแม่ของฮาวเวิร์ดหวังที่เหมือนจะรู้เห็นเป็นใจหรือว่ามีส่วนเกี่ยวพันเนี่ย
อืม ต้องเรียกปากคำด้วยอืม
เข้ามาให้ปากคำด้วยเป็น ใช่เพราะว่าแบบทุกคน
เพราะมีการอ้างถึงเพราะว่าฮาร์วาร์ดนะก็บอกว่าแม่เนี่ยแบบว่าก็เหมือนแบบประมาณว่าให้ไปทำแท้งด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ถูกต้องก็ต้องมีการมาให้ปากคำว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเพราะว่าหมวยน่ะยอมรับแล้วว่าได้มีการไปทำแท้งมาเมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นเรื่องเป็นราวนะเพน
ค่ะ อืม ค่ะอืม ใช่ค่ะแต่ล่าสุดเราของเราก็ได้โทรสัมภาษณ์เปล่าคะพี่แป๋ว
ใช่ได้โทรสัมภาษณ์ทางคุณแม่ของ
อืมได้
ทางฮาวเวิร์ดบัง
ซึ่ง
ซึ่งเป็นชาวไต้หวันนะคะท่านผู้ชมต้องบอกก่อนว่าพูดภาษาไทยไม่ชัด
ซึ่งคุณแม่อาจจะแบบว่าพูดจะอาจจะสื่อสารกันงงๆนิดนึงก็เลยแบบว่าสื่อสารภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหมพี่แป๋วอ่ะ
ใช่ ใช่ ทางคุณแม่ก็บอกว่าไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้แล้วอยากให้เป็นเรื่องของทนายความ
ค่ะ
ณปัจจุบันนี้ฮาวเวิร์ดบังไม่ได้อยู่ในกรุงเทพมหานครอยู่ต่างจังหวัดซึ่งตอนนี้ไม่มีใครรู้นะว่าฮาวเวิร์ดบังไปไหนอยู่ไหน
อืม อยู่ที่ไหน อืม ต้องไปสืบค่ะพี่แป๋วเราต้องไปสืบ
แต่เรารู้ค่ะท่านผู้ชมคนอื่นไม่รู้แต่เรารู้ค่ะ
อ่าใช่ไหม <chuckles> อ่า
ตอนนี้นะคะที่แน่ๆเลยคือไม่ได้อยู่ในกรุงเทพมหานครแน่นอนอยู่ต่างจังหวัดค่ะเพนอยากรู้ไหมจังหวัดอะไร
รู้ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> ตื่นเต้น
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเหมือนตื่นเต้นแล้วค่ะท่านผู้ชม อยู่ปรานบุรีอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ใกล้บ้านพี่เลยเพราะบ้านพี่อยู่เพชรบุรี
อ่าไกลเหมือนกันนะคะพี่แป๋ว ไกล อ่าก็ต้องผ่านบ้านเพนเหมือนกัน
ใช่ก็คือ ใช่อยู่ที่ไหนรู้ไหมอยู่ค่ายมวยบอกไว้แค่นี้แล้วกันอยู่ค่ายมวย
เดี๋ยวไปสืบกันเอาเองแล้วกันนะคะ
ต้องไปสืบสอบที่ปรานบุรีนะว่ามีค่ายมวยที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ใช่ค่ะใช่
ก็คือเห็นบอกว่า7ในภายใน7วันเนี่ยจะต้องให้แบบทางคุณแม่ของฮาวเวิร์ดหวังแล้วก็ต้องมาให้ปากคำก็ต้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยมาให้ปากคำแล้วก็ให้ความคืบหน้าว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันเป็นผิดกฎหมายเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจอยู่
อืม อืม ใช่ค่ะเซนซิทีฟนะพี่แป๋วอืม
ใช่ณ เวลานี้
เรื่องละเอียดอ่อน
นักข่าวของเราไปสัมภาษณ์พี่พจน์อานนท์ด้วย
อ่า
ว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้
เขาเล่นหนังเลยมีหนัง
เล่นหนังด้วยกันแล้วก็เห็นพี่พจน์บอกว่าหลังจากที่ให้สัมภาษณ์ไปแล้วเนี่ยทางฮาวเวิร์ดบาร์ให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่ามีการทำแท้งจริงเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแบบว่านอยอ่ะเริ่มรู้สึกแบบว่าวิตกจริตเพราะว่า
ค่ะ อืม
ไม่รู้จักภาษาไทยไงไม่รู้ความหมายของการทำแท้งหรือว่าอะไรเป็นยังไงก็โทรมาปรึกษาพี่พจน์อานนท์ว่าจะทำอะไรยังไงดีเพราะค่อนข้างตกใจกับข่าวที่ออกมาเหรอ
อืมอืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็อาจจะสื่อสารกันผิดหรือเปล่าคะพี่แป๋วอาจฮาวเวิร์ดก็อาจจะแบบไม่เข้าใจคำว่าทำแท้งคืออะไรหรือเปล่าหรือว่า
จริงเหรอแต่พูด
ในอีกอาจจะแปลไปอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเหรอจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนฮาวเวิร์ดหวังก็พูดภาษาไทยชัดนะแต่พี่พจน์บอกว่า
หรือเปล่า ชัดค่ะ
แปลความหมายไม่รู้เรื่องหมายถึงว่าไม่เข้าใจความหมายของแต่ละคำเช่นคำว่า
เห็นไหม แต่ก็ลองใช่ ค่ะ
พี่พจน์บอกว่าตะโกนสิตะโกน
ตะโกน อืม
ฮาวเวิร์ดก็แบบตะโกนคืออะไรอะพี่คือไม่เข้าใจคำว่าตะโกน
อืมอืมใช่ไหมก็ไม่แน่อาจจะไม่เข้าใจคำว่าทำแท้งก็ได้แต่อาจจะเข้าใจว่าให้การเอาลูกออกอะไรเงี้ยหรือ
จริงเหรอ
เราก็ไม่รู้นะพี่แบบว่าเขาสื่อสารกันยังไง
แล้ วจริงๆแล้วเห็นพี่พจน์บอกว่าไม่รู้ว่าเป็นการเข้าข้างฮาวเวิร์ดไปหรือเปล่าในฐานะที่เป็นคนสนิทก็บอกว่าฮาวเวิร์ดเคยมาบอกเหมือนกันเคยมาปรึกษาบอกว่าจริงๆอ่ะอยากเก็บเด็กไว้แล้วก็ให้ไปตรวจ DNA หลังจากที่คลอดลูกแล้ว
ค่ะ อืม อ่าค่ะ
ก็อันนี้คือเป็นทางฝั่งพี่พจน์ก็คือพูดในแง่ของฮาวเวิร์ดบันเดอร์จริงๆแล้วก็ไม่อยากที่จะให้เอาเด็กออก
อืม ได้บอกว่าอย่างนี้ อืม
อย่างที่เป็นเรื่องเป็นราวกันถึงทุกวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็ต้องติดตามกันตอนต่อไป
อืมก็ต้องร อ ใช่ค่ะ
นะก็เป็นเรื่องที่แบบว่า
ก็เรื่องลูกๆอะไรเด็กๆอะไรอีกแล้ว
แต่สังเกตไหมคะท่านผู้ชมเรื่องราวของผัวเมียเมียที่มีปัญหาพี่พจน์จะต้องเข้าไปเอี่ยวตลอด
ใช่ ก่อนหน้านี้เราฟิล์มใช่ไหมพี่แป๋วฟิล์มรัฐภูมิแอนนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ฟิล์มแอนนี่ ก็ มีไปยุ่งไปถือว่ามีส่วนเกี่ยวพันนัวเนียกับเขา
ไม่หรอกค่ะ ก็คือพี่พศเนี่ยเขาเป็นคนปั้นดาราอะไรอย่างงี้ก็อาจจะรู้จักคนเยอะอะไรอย่างงี้ดาราเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่แป๋วก็อาจจะมีคนมาปรึกษาเขาค่อนข้างเยอะ
ใช่ ใช่ อาจจะว่าไปนักข่าวอย่างเราก็โทรสัมภาษณ์
ใช่
เราก็อยากจะรู้นะว่าเรื่องราวเป็นยังไงอ่ะ
อืมอืมอ่ะมาเรื่องเด็กๆไปแล้วใช่ไหมพี่แป๋วเรื่องทำแท้งแต่อันนี้
ก็ต้อง ใช่
ได้ลูกค่ะ
อ๋อเป็นเรื่องน่ายินดีค่ะท่านผู้ชมอะไรยังไง
อ๋อ เพราะว่าล่าสุดค่ะมอสปฏิภาณนะคะก็ดีใจเป็นปลื้มมากเลยค่ะเพราะว่าภรรยาเนี่ยน้องเกมเนี่ยก็คือได้ให้กำเนิดลูกแล้วซึ่งได้ลูกสาวนะคะพี่แป๋วชื่ออะไรไม่ใช่หรือเปล่าพี่แป๋วรู้หรือเปล่ารู้เปล่า
ก็เป็นที่ถกเถียงกันเลยนะว่าเอ๊ะตกลงชื่ออะไรกันแน่ค่ะเพราะว่าพอสะกดมาแล้วเนี่ยเขียนแบบว่าอ่านได้สองอย่างหรือเปล่า
<laughs> เพราะว่าบางคนเนี่ย ใช่ค่ะก็อาจจะ อ่านผิดว่าเป็นน้องโสนแต่จริงๆแล้วชื่อน้อง
น้องสน เด็กหญิงสนงี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ชื่อเล่นค่ะพี่แป๋วชื่อน้องสโหนนะคะชื่อน้องสโหนแล้วก็ชื่อจริง
อ๋อ ดอกสโหนบานเช้าใช่ไหมพี่ถูกไหม
ใช่
อ่ะโอเคข้ามแล้วกันไม่แน่ใจ
<laughs> <laughs> ชื่อน้องสโหนนะคะ แล้วก็คือชื่อจริงเนี่ยชื่อสิอะไรนะเดี๋ยวนะชื่อยากมากพี่แป๋วสิสรานสิสรานแปลว่า
สิสราน เอาไปว่าถ้าเกิดเรามีลูกเราไม่เอาชื่อนี้นะเพราะยาก
ใช่ชื่อยากแปลว่ามีความสุขที่สุดค่ะ เพราะว่าเขาก็คงแบบเป็นลูกคนแรกที่เขาแบบมีความสุขที่สุดอะไรอย่างนี้
โอ
ซึ่งเป็น้ชื่อที่เขาตั้งกันเองนะคะสองคนระหว่างเกมกับ มอสเนี่ยเขาตั้งกันเอง
คือไม่ต้องเรียกว่าไม่ต้องไปดูพระไม่ต้องไปดูดวงไปดูฤกษ์อะไรใดทั้งสิ้นคุณพ่อคุณแม่แบบอยากให้ลูกชื่อนี้ก็ตั้งชื่อก็ดีนะพี่ว่าดีนะเป็นเรื่องที่แบบว่าเราเห็นว่าชื่อไหนเพราะเหมาะสมกับลูกเราเราก็ตั้งชื่อนั้น
ค่ะ ใช่ ค่ะอย่างชื่อสโหนเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากได้ชื่อไทยมากๆเพราะว่าลูกพี่สาวเนี่ยก็ชื่อชบา
อืม อืม โอ้
ชื่อน้องชบา <laughs>
เอ๊ะเป็น ตัวเลือกที่น่าสนใจนะพอเรามีลูกมาเราก็จะอาจจะเอาชื่อสโนใช่ไหมอาชบะคิ
ใช่ค่ะ เอาคิดไว้ยังคะพี่แป๋วคิดไว้ยัง
ดอ่ะ
อ๋ออ่ะก็คือเกมเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์บอกว่ารู้สึกตื้นตันใจมากพี่แป๋วที่ได้ลูกคนแรกแล้วก็บอกว่าร้องไห้เลยร้องไห้ตามภรรยาหลังจากที่ภรรยาเนี่ยร้องก่อนเพราะว่าเห็นหน้าลูกคนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็คือล่าสุดเนี่ยเขาก็บอกว่าพอเห็นลูกคนแรกก็อยากจะแบบมีลูกคนอีกคนนึง
โอ
เขาบอกว่าอยากได้ลูกผู้ชายก็คงจะแบบแต่ว่าคงปล่อยให้ไปเป็นตามธรรมชาตินะคะคงแบบไม่ได้ไปคุมกำเนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้ อืม เป็นเรื่องปกตินะพอมีลูกคนแรกแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็อยากจะมาให้ครอบครัวเนี่ยอบอุ่นสมบูรณ์อยากจะมีลูกอีกคนหนึ่งก็จะเป็นหญิงเป็นชายก็คือสองคนดูกำลังพอดี
ใช่ค่ะ ก็เหมือนมาแบบลูกคนนี้คนแรกก็เหมือนมาเติมเต็มให้ชีวิตครอบครัวสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะ
ใช่ เราต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
มอสเนี่ยควรจะได้ลูกฝาแฝดนะคะพี่แป๋วเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือเขาก็ไม่รู้ตัวเลยนะคะว่าเขา
ใช่
มีลูกฝาแฝดเพราะว่า
ว่าเกมเนี่ยจะตั้งท้องลูกฝาแฝ่ด
ใช เพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุคือตอนที่เขาไปเมื่อตอน ต้องเกมอะค่ะตั้งครรภ์ได้3 เดือนก็เดินทางไปเชียงใหม่ค่ะพี่แป๋วไปเชียงใหม่แล้วก็ขึ้นเครื่องอะค่ะแต่บนเครื่องเนี่ยน้องเกมเนี่ยตกเลือดค่ะมีเลือดออกก็เลยกลายเป็นว่าก็มารู้ตอนนั้นค่ะพอไปพบหมอเนี่ยคุณหมอก็ได้บอกว่า
อืม ค่ะ
ไข่หนึ่งใบเนี่ยมันฝ่อไปแล้ว
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็เลยมารู้ว่าตายแล้วตัวเองมีลูกฝาแฝดค่ะพี่แป๋ว
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีตรงที่แบบว่าในความโชคร้ายเหมือนกันนะลูกแท้งไปแล้วหนึ่งคนแล้วก็มีคนมาให้แบบปลอบใจ
ยังเหลือ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
ก็อย่างดีก็ยังได้มาหนึ่งคน
อืมใช่ใช่ใช่
หน้าตาน่ารักด้วยนะคะพี่แป๋วเห็นแบบหน้าตาน่ารักเลยอ่ะ
นั่นน่ะ ต้องคำโบราณเขาต้องบอกน่าเกลียดน่าชังเห็นไหม่ล่ะอันนี้ถ้าเกิดไม่แก่จริงนะไม่รู้นะเนี่ย
โอ้ได้น่าเกลียดน่าชังใช เป็นคำโบราณ ซึ่ง <laughs> เราก็ไม่รู้นะคะมันเกิดขึ้นได้ยังไงหมายถึงว่าเขาตั้งกันมายังไงพี่แป๋ว
ไม่เขาบอกว่าคำว่านะต้องมีการสอนเล็กน้อยคือน่าเกลียดน่าชังคือจะได้ไม่เอาผีเขาเรียกว่าอะไรอะ
อ๋อผีไม่ได้ขโมยไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยผีไม่มาขโมยไปความเชื่อแต่โบราณมาว่าแบบว่าจะบอกเด็กน่าชังน่าเกลียดน่าชังพอบอกว่าน่ารักหล่อสวยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะโดนขโมย
อ๋อ ใช่อ่ะ อ๋อ ไม่ได้เดี๋ยวผีขโมยไป
ถูกต้อง
เราก็ไม่รู้ว่านั่นจริงหรือเปล่า
ไม่รู้จริงจริง เขาสอนกันมาเขาบอกกันมาก็จำเขามาค่ะท่านผู้ชมถัดจากเรื่องของแท้งไปแล้วมีลูกแล้วไปเรื่องของการแยกวงแตกอะไรกันบ้างดีกว่าเพราะว่าล่าสุดเลยค่ะท่านผู้ชมใช่
ใช่ค่ะ อืม อืมอืมค่ะชื่อดังด้วยนะนักร้องคนเนี้ย
อุ้ยพี่ชอบมากเลยเพลงเพราะว่า
ถ้าเป็น ถ้าลือจริงๆแล้วว่าแบบแยกวงจริงๆเสียดายเพราะไปดูคอนเสิร์ตเขาบ่อยมากพี่แป๋วนั่นคือใคร
เพลงที่ชอบมากเลยคือเพลง
<chuckles>
เล่นของสูงค่ะท่านผู้ชม
เออถูกต้อง
เรากำลังพูดถึง Black Big Ass ค่ะท่านผู้ชม
พรหมลิขิตก็เพราะนะพี่แป๋ว
โอ้ยที่สุดเลยอ่ะพี่ก็ชอบก็
<laughs>
คือมีข่าวลือไม่รู้ข่าวจริงข่าวลือแต่ว่าเราก็นะก็เหมือนจะจริงแล้วนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ อืม อ่าก็ลองไปสืบเสาะมาเพราะมีข่าวลือ่แล้วก็ต้องไปถามคนที่เขารับรู้
ใช ใช่ว่า แดก Big Ass ค่ะกำลังจะถูกถอดออกจากวง
อืม
Big Ass แล้วค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าจริงๆแล้วล่าสุดเนี่ยคือได้สัมภาษณ์ทางพี่นิกวิเชียน
อืม อืม
บอสใหญ่ของจีนี่เรคคอร์ดมาว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวง
ค่ะ อืม
Big Ass ก็คือทางพี่นิกก็บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆเลยอาจจะ
อืม ค่ะ
ยกทั้งหมดหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนี่นักข่าวก็เลยถามว่าอ้าวแล้วข่าวลือที่บอกว่าพี่แดกเนี่ยจะไม่อยู่ในวงนี้แล้วจริงหรือไม่ทีนี้ทางพี่นิกก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ก็คือกึ่งลับกึ่งปฏิเสธแต่ก็ไม่ได้กล้าฟันธงก็ไม่ได้ฟันธงว่าจะอะไรยังไงต่อไปก็คือเป็นเรื่องที่แบบทำให้เราต้องติดตามกันตอนต่อไปว่าจริงๆแล้วเอ๊ะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าแดกไม่ได้อยู่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
Big Ass แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบว่าน่าเสียดายมากๆนะเพนเนาะเพราะว่าเราก็ชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบใน
ใช่ค่ะเพราะว่า อืม
ผลงานเสียงเพลงของเขาอย่างมากๆมีเหตุผลที่ทำให้ทำไมถึงต้องมีการถอดหรือว่าอะไรยังไงเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ เพราะเขาก็ แดกพี่แดกนี่เขาก็ไปทำ
เบอร์หนึ่งใช่แล้วทำให้วงบอดี้สแลมเกิดด้วยนะ
ใช่ค่ะเขาก็ไปทำเบื้องหลังอยู่พักนะคะพี่แบวใช่ไหม
ใช่ แต่เหตุผลที่มีข่าวลือนี้ออกมาเพราะว่าเสียงคุณภาพเสียงสุขภาพเสียงของแดกเนี่ย
<clears throat> อืมมีปัญหาเรื่องเส้นเสียง
เริ่ม มีปัญหาใช่แต่ไม่ใช่เป็นเพราะว่าร้องเพลงเยอะนะเพนแต่เป็นเพราะว่าการใช้ชีวิตอย่างสมบุกสมบันด้วยอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเสียงแบบว่า
ใช่ค่ะ อ่าใช่ก็ แนวทางของศิลปินหรือเปล่าพี่แป๋วใช่ไหม
ใช่แนวทางเป็นศิลปิน
อ่ะเที่ยวเที่ยวอะไรเงี้ยอาจจะเที่ยวเที่ยว <chuckles>
แบบว่า แบบปาร์ตี้อะไร
ดื่มดื่มอะไรอย่างงี้บ้างอะไรอย่างงี้อืม
อย่างเงี้ยทำให้เสียงบอกว่าขาดหายไปแต่เราก็ไม่แน่ไม่รู้ว่ายังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่เราก็ยังอยากที่จะให้แดกอยู่ใน Big Ass นะมันก็ต้องแดก
ค่ะ
Big Ass อะ
อืม
จะเป็นใครไม่ได้นะ
ใช่มันก็แทนกันไม่ได้เนาะพี่แบบเนาะเพราะคอนเสิร์ตเล่นเล่นมันมากอะพี่แป๋ว
แทนกันไม่ได้เล่นของสูงค่ะ ที่สุดเลยอะ
<chuckles> อืมค่ะมา
นะ อ่ะเร็วเวลาของเราใกล้หมดเราต้องเร็ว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 ต้องรีบรีบรีบ
ครับ เรื่องเป้ติศักดิ์ค่ะเป้ปิติศักดิ์ล่าสุดเลยค่ะเพราะว่าเป็นข่าวดีค่ะแต่ว่าอาจจะเงียบนิดนึงเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยนะคะล่าสุดเนี่ยค่ะเต้ปิติศักดิ์เนี่ยได้วิวาห์แล้วกับแฟนสาวนอกวงการชื่อน้องหวานชื่อน้องหวานเนี่ยซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นคนที่เขาคบอยู่หรือเปล่าคะพี่แป๋วก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่า
โอเคอันนี้ข่าวดีด้วยค่ะ เงียบมาก ก็ต้องเป็นคนนั้นแหละที่คบอยู่
ก็ ไม่รู้ไงคะพี่แป๋ว <chuckles>
เพนกำลังจะบอกว่าทำไมไวขนาดนี้หรือเปล่า
ใช่มาไวมากแล้วก็แบบเหมือนแบบอาจจะว่าปิดข่าวก็ได้นะคะพี่แป๋วเพราะว่าเงียบมากจริงๆ
เอ๊ะไม่ชวนเราเลยเราอยากไปงานแต่งงานอ่ะชะอำบ้านเราด้วยนะเพชรบุรี
เออใช่ แต่งริมทะเลเลยนะคะซึ่งแต่งไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะโดยมี ในรูปนะคะก็จะมีเอ๋มณีรัตน์แล้วก็ อ้นสราวุธค่ะมาร่วมงานก็คือเหมือนเขาร่วมงานกันกับเต้บ่อยๆนะคะสองคนนี้ก็เลยแบบว่ามาร่วมแสดงความยินดีบรรยากาศก็เป็นแบบแต่งริมทะเลอะไรเงี้ยค่ะเรียบๆง่ายๆแล้วก็มีตัว W W หวานไงคะ W T
อ๋อ
W ก็หวานไง T ก็อ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อน่ารักน่ารักกันไปนะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะแต่ก็เงียบมากเลยนะพี่แป๋วเนาะเราไม่รู้กันเลย
แล้วเขาก็คงอยากจะปิดข่าวและอยากให้เป็นแบบว่าส่วนตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยยังไงเราก็ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวที่ได้วิวาห์ไปแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะเวลาใกล้หมดแล้วเราต้องรีบๆก่อน
เราต้อง go inter แล้วล่ะพี่แป๋ว
อย่างนี้ไม่ได้เลยวันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะตกเทรนด์หนูจะไม่อินเทรนด์เหมือนคนอื่นเขาเราพูดถึงออสการ์ครั้งที่ 84 ซึ่งประกาศผลไปแล้วเรียบร้อย
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอืม อา ค่ะ
ในวันนี้เองท่านผู้ชมคนที่ได้กวาดเข้าไป 5 รางวัลเลยเพนคือภาพยนตร์เรื่อง
อืม
The Artist นะคะโอ้โหแบบว่า
อ๋อ 5รางวัลเลยทีเดียวอืม
5 รางวัลเลยทีเดียวมีผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมมีนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม
ค่ะ อืม
แล้วก็มีภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแล้วก็มีเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมแล้วก็ดนตรีประกอบยอดเยี่ยม
ค่ะ อืม แสดงว่าน่าดูมากๆเรื่องนี้พี่แป๋วเราต้อง
น่าดูเราต้องจบรายการนี้เราต้องรีบ
ใช่เราต้องรีบไปดู
ขับรถนั่งรถเมล์ไปดูกันเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าอุ้ยในออสการ์ขนาดนี้5ราง่วัลด้วยกันต้องไม่ธรรมดาเลย
ใช ใช่ค่ะ
มาถึงนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมป้ามอริมสตีฟของเรา
อ๋อ
คว้าไปเรียบร้อย The Iron Lady ได้ไป
อืม
นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเราต้องไปดูเดี๋ยวเราจะตกเทรนด์เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเราก็ต้องไปดูกันมา
ใช่ค่ะ ใช่เดี๋ยวเรามาเมาท์กันไม่รู้เรื่องนะพี่แป๋ว
ใช่ถูกต้องค่ะวันนี้โอ้ยเวลาของเราหมดจริงๆแล้วค่ะท่านผู้ชม
หมดอีกแล้วค่ะ
พูดบ่อยมากเดี๋ยวจะให้เวลาเพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วท่านผู้ชมวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะเราดิฉันนงใจสาจิตและน้องเพญนภานำเล็กนะคะติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะวันนี้เราต้องลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่นะคะกับคมชัดลึกเม้นต์เมาท์สวัสดีค่ะ
เม้นเมาท์ค่ะสวัสดีค่ะ